สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตเอกอัครราชทูตไทยเปิดตัวร่วมชุมนุมกลุ่มราษฎรครั้งแรกเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 8 พฤศจิกายนบรรยากาศการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนเคลื่อนขบวนผู้ชุมนุมได้เริ่มทยอยเดินทางมากันเป็นจำนวนมากนายรัฐชาลีจันทร์เจ้าของเพจทูตนอกแถวและอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มราษฎรโดยนายรัฐเปิดเผยว่าเป็นการเข้าร่วมการชุมนุมครั้งแรกในชีวิตมองขบวนการเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาเป็นความหวังของประเทศและของโลกแม้ตนเองจะเคยทำงานเป็นทูตแต่ถือเป็นการใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนที่ต้องการเห็นสังคมที่ดีขึ้นเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ